ในที่สุดนะครับ Audio-Technica นะฮะก็ทำลำโพงออกมาแล้วนะครับทำลำโพงออกมาแล้วนะครับ กับเจ้าตัวนี้เลยนะครับ Audio-Technica นะครับรุ่น AT-SP95 นะครับ สวัสดีครับ พบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับผม V s a p u Bros นะครับผมวันนี้นะฮะ ผมมีความตื่นเต้นอย่างที่สุดนะครับในที่สุดนะครับ Audio-Technica นะฮะก็ทำลำโพงออกมาแล้วนะครับทำลำโพงออกมาแล้วนะครับ กับเจ้าตัวนี้เลยนะครับ Audio-Technica นะครับรุ่น AT-SP95 นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นลำโพงแบบ 2 ทิศทางครับเป็นสเตอริโอนะครับผม ซึ่งเป็นรุ่น แรกเลยนะครับ ที่เป็น Active Speaker ที่ออกมานะครับ ในราคานะครับที่ผมตื่นเต้นมากนะครับ 1,590 บาทเท่านั้นเองนะครับผมตัวนี้นะฮะ สุดยอดจริงๆนะครับ วันนี้ตื่นเต้นที่สุดเลยนะครับ ที่ได้มา Review เจ้าตัวลำโพงตัวนี้นะครับ แล้วมันมีดียังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังครับผม ตัวนี้นะครับลำโพง Audio-Technica นะครับ รุ่นนะครับ AT-SP95 ตัวนี้นะครับ เป็นลำโพงแบบ Active Speaker นะครับ เป็นลำโพง2ทิศทางนะครับ ข้างนะครับกำลังขับนะครับ ข้างละ2วัตต์ครับผม ตัวนี้นะฮะเป็นลำโพงที่อเนกประสงค์มากๆเลยนะครับ สามารถที่จะต่อคอมได้นะครับ ต่อคอมได้นะฮะ1นะครับ2ครับ ต่อมือถือแท็บเล็ตได้หมดเลยนะครับ device ที่เป็นแบบพกพาได้หมดเลยนะครับ3นะครับ Turntable ได้ด้วยนะครับ ซึ่งสามารถไปต่อยอดกับ Turntable พกพาได้นั่นเองนะครับ ซึ่งทีนี้นะฮะ หลายคนคงจะสอบถามว่าจำเป็นต้องใช้หม้อแปลงไหมนะครับ ถ้าต่อเข้าคอมพิวเตอร์นะครับ ไม่จำเป็นเลยนะครับ เสียบได้เลยนะครับ USB เสียบได้เลยนะครับ ไม่ต้องใช้นะครับ ใช้งานง่ายมากๆเลยครับโน้ตบุ๊กนะครับ หรือคอมพิวเตอร์ของคุณนะครับที่เป็น PC นะครับ Mac นะครับต้องใช้สายแปลงหน่อยนะครับผม ตัวนี้ใช้ได้หมดเลยนะครับ เป็น USB A นะครับ ส่วนเสียงนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเปิดเพลงนะครับ ให้คุณได้ฟังกันว่าเสียงมันเป็นยังไงบ้าง แต่ประเด็นที่สำคัญตอนนี้นะครับ ฟังก์ชันหนึ่งที่ผมอาจจะลืมบอกไปนะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ มาด้านนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับว่ามันจะมีช่องใส่หูฟังนะครับ ตรงนี้ครับตามนี้ที่ผมบอกนะครับ คุณสามารถที่จะใช้เสียบหูฟังตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เพิ่ม volume ได้เลยนะครับแจ๋วมากๆเลยครับ ไม่ต้องเสียบกับตัวคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กโดยตรงนะครับ เสียบผ่านเจ้าตัวนี้ได้เลยนะครับ สะดวกสบายมากๆนะครับ ที่สำคัญนะฮะ ตัวนี้เนี่ยกำลังขับอย่างผมบอกข้างละ2วัตต์ เปิดเพลงนะครับ ลั่นๆได้เลยนะครับ ฟังเพลงเล่นเกมดูหนังนี่ไม่ delay นอนเพราะเป็นสายนะครับ เห็นไหมครับ Active Speaker นะครับ ใช้งานง่ายนะครับ ไม่จำเป็นต้องมีความรู้นะครับ ติดตั้งต่อปุ๊บจบเล่นได้เลยนะครับ ไม่ต้องหา driver ให้ยุ่งยากนะครับผมตรงนี้นะครับสำหรับใครนะครับที่มีมือถืออยู่แล้ว และต้องการลำโพงแบบ 2 ทิศทางนะครับ Active Speaker ตัวนี้ถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดเพลงนะครับ แนว City Pop นะครับผมลำโพงนี้เสียงดังกังวานนะครับ2ทิศทางสเตอริโอเนี่ยเสียงดีเลยนะฮะในราคา 1,590 บาทเนี่ยถือว่าคุ้มค่านะครับ ตอนนี้นะครับผมเปิดผ่านมือถือนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ฟังนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับว่าเสียงดีมากๆเลยนะครับ ฟังนะครับ เสียงกลองค่อนข้างชัดเลยนะครับ เสียงกลางเสียงแหลมนะครับทำได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ อย่างที่บอกครับ ผมเปิดนานไม่ได้ แต่ว่าผมเปิดให้เห็นบรรยากาศก่อนนะครับว่าเสียงมันเป็นยังไงบ้างก็คือฟังชัดแน่นอนนะครับ ใช้ไฟเลี้ยงไม่เยอะนะครับ เสียบต่อเข้ากับโน้ตบุ๊กของคุณได้เลยนะครับ หรือคอมพิวเตอร์ของคุณได้เลยนะครับ เสียบต่อมือถือนะครับ turntable เครื่องเล่นแผ่นเสียงนะครับ ได้เลยเช่นเดียวกันนะครับ เห็นไหมครับว่าไม่ยุ่งยากนะครับ สะดวกสบายนะครับ ไม่ต้องใช้อะไรเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ อย่าลืมนะฮะ Audio-Technica นะครับ รุ่น AT SP95 ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 1,590 บาทนะครับ ประกันศูนย์ไทยนะครับ 1 ปีเต็มเลยนะครับ เห็นไหมครับว่าราคาคุ้มค่าขนาดนี้อย่าลืมนะครับ มาจับจองกันได้เลยนะครับสำหรับท่านใดที่มีคำถามนะครับ ก็สามารถนะครับ เขียนคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ที่ใต้คลิปนี้นะครับ ถ้าผมมีเวลานะครับ ผมจะรีบมาตอบนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ